ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยประจำวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ชุดที่หนึ่งก็จะเด่น สาม และ ห้า นะครับ ตัวเจาะก็จะมี สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ และก็ ห้า หนึ่ง นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่น ห้า นะครับก็ตรงกันอีกแล้วนะครับ ก็ตัวเจาะก็จะมี ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ และก็ ห้า หนึ่ง นะครับ เอาละครับเรามาดู ผลของวันนี้วันที่ สิบ นะครับ ในวันที่ สิบ นะครับฮานอย มัดรวมนะครับ ก็จะเด่นหนึ่งกับสามนะครับ ปรากฏว่า หนึ่ง สาม ตัวนี้เข้าก่อนเลยนะครับ เข้าเฉพาะกิจนะครับ และมาเข้าพิเศษอีกหนึ่งครั้งนะครับ เข้าตัวตรงสองที่เลยนะครับ และ สาม หก ตัวนี้นะครับ เมื่อวานผมเน้น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก นะครับ สาม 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 สี่ สาม หก นะครับ ก็เข้าตัวเน้นทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาสามที่เลยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ หนึ่ง หก นะครับ ก็เข้า วี ไอ พี ตัวตรงนะครับ เข้ามาสี่ที่นะครับ โอ้โห วันนี้ฮานอยมัดรวมเข้ามาสี่ที่เลยนะครับ ก็ถือว่า วันนี้เฮงปังๆกันไปเลยนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นห้านะครับ ผมเน้น ห้า สาม ห้า สี่ แล้วก็ ห้า หก นะครับ ปรากฏว่าออก ห้า ห้า นะครับ เข้าเฉพาะกิจ ครับ เข้าเฉพาะกิจล่างเลยนะครับ เสียดายนะครับ ที่ปกติไม่เข้านะครับ ถ้าเข้าอีกสักที่หนึ่งหรือห้าสี่ก็ได้นะครับ ก็ฮานอยได้แตกเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็อย่างในวันนี้ก็ เอฟ ซี คงจะได้เฮนะครับ คงได้คงได้รับทรัพย์รับโชคกันทุกคนนะครับ เอาละครับ ช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นสามกับห้านะครับ สามนี่ก็จะมี สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็ สาม ศูนย์ นะครับ ห้านี่ก็จะมี ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ ห้า ศูนย์ นะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะเด่นห้านะครับ ก็จะมี ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ ห้า เก้า นะครับ ก็ยังไงก็อย่าใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับ ใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับ สวัสดีครับ